ไม่น่าได้เป็นปัญหาที่แอปหรอก มันน่าจะเป็นปัญหาที่มูนกับเอลิเชียนนี่แหละ อืม จริงๆนะ ค้าง ค้างหน้า loading อีกแล้ว โอ้ย อืม เออ นั่นแหละห่วย มูนเริ่มคิดแล้วนะ ว่าความจริงอ่ะ อีที่มูนหลุดบ่อยๆครั้งนั้นอ่ะ แม่งไม่ใช่เพราะเน็ตหรอก เพราะเอลิเชียนไม่ชอบขี้หน้ามูนต่างหาก ใช่ อาถรรพ์มันกลับมาแล้ว อืมผมมูนก็ว่าไม่น่าเน็ตแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ย เมื่อวานนี้คุณดีมี่ก็เห็นใช่ไหมว่ามูนเล่นไหลลื่นมาก มูนลื่นสุดๆ ยกเว้นแต่ว่าบางทีเวลาคนเยอะๆแล้วตามกระตุกอะนะ อย่าว่าแต่เราเล่นง่วงมูนเองก็ง่วงเพราะมูนเพิ่งกินข้าวเสร็จแล้ว <laughs> ใช่ แล้วคือแบบลอเรนก็เล่นโลเพลียฟูมูลก็เพลียฮะถามว่าเพลียเพราะอะไรอ๋อเพราะไม่ได้นอนไม่ได้นอนกลางวัน ผมเช็คอินเทอร์เน็ตแป๊บนึงอินเทอร์เน็ตผมก็ปกตินะ เนี่ยกดไอ้ตัวนี้ไม่ได้อีกแล้ว งั้นก็ไม่กดแล้วกัน หึ เออ หมอโซเดียให้ไอติมในหน้าหนาวเนี่ยนะครับ อืม What the hell
เออว่าไงลอเรน
เออสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ เออฉันควรเอาหมอนนี่ไปวางไว้ดี
เอ๊ะ เอ๊ะไม่ใช่ว่าเสื้อตัวนั้นมันของคุณลูคัสเหรอครับ
ๆเออเออยืมมาใส่น่ะ
อืม อย่างนี้เองสินะครับ ไม่ตัวใหญ่แย่เหรอครับ
ก็หลวมนิดนึงน่ะแต่ก็ใส่สบายดีนะรู้สึกว่าช่วงนี้หนาวๆด้วย
เข้าใจแล้วครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
นายก็ด้วยนะ
<laughs> รับทราบครับ
นายก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยนี่
อ๋อ
หรือว่า
ชินแล้วนะครับ
อ๋อชินกับอากาศหนาวสินะ
ใช่ครับ
อืม
เออ
ใครนะคนสวยที่ไหนมาจัดสถานที่ไว้แล้วไม่เอา เราไม่จับแล้วไม่เก็บคืนเนี่ยปล่อยเขาไปเถอะ หมอนี่
เออ
กระโดดลงมาจากบันไดชั้นสองเลย
อีกแล้วเหรอครับ
ก็กิจวัตรประจำวัน
วันก่อนเขาก็โดดน่ะ ต่อหน้าผมสามรอบได้มั้ง
ก็เป็นสารวัตรนักเรียนที่ห่วยแตกมาก
รู้สึกหมั่นเขี้ยว สักพวก
ฉันตั้งใจนะ
ครับ พอเดาได้ครับ
อ้าว อ้าว
เออ อืม
เขาไม่เข้าลำคอมานะ เนี่ยอาจารย์ปล่อยหมอนี่ไว้ตรงนี้แหละ
เขา เออเอางั้นแล้วกันนะครับ
ใช่ปล่อยหมอนี่ตรงนี้แหละไม่ต้องแคร์หรอกไม่ต้องใส่ใจหรอก
เออโอเคครับเข้าใจแล้ว
ให้เขานอนดมพื้นไว้เถอะนอนดมพื้นไว้เขาเถอะ
เข้าใจแล้วครับ
อืมวันนี้คนน้อยจัง
ในเมื่อเราใช้โหมดปกติไม่ได้เราใช้โหมดกล้องของมันก็ได้คุณ <laughs> เออสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีจ้ะ
วันนี้อาจารย์คุมกิจกรรมใช่ไหมคะ
ใช่อ่ะ
เอ๊ะ
แต่จาไม่รู้นะว่าใครเป็นคนพูดน่ะ
หนูค่ะ
เออ เพราะว่าหมายงานใช่ไหม
เออเสียงเสียงเลดี้ใหญ่แปลกๆนะคะ
อ๋อ เมื่อกี้ดัดเสียงนะคะ
อย่างงั้นเองสินะครับ
ก็ ใช่ค่ะปกติเวลา ชอบทำตัวไร้สาระตลอดอยู่แล้วด้วย
อื
ขอเทปไมค์สักครู่นะคะ
ม
ฮัลโหล
โอ้โห
โอ้ไม่ไม่ค่อนข้าง
อาจารย์ว่าไมค์น่าจะดังพอดีแล้วนะ
ไม่ไม่ค่อนข้างจะบูสต์นะครับ
ไม่บูทไปนิดนึงนะ บูทไปนิดนึงเหรอคะ
บูสต์ไปหน่อยนะคะ
อ่าเดี๋ยวขอไปตั้งค่าหลังไมค์ก่อนละกันนะคะ
บูสเป็นนิดนึงครับ
ตั้งค่าหลังทั้งหลังเวทีแล้วกัน
ถ้าผมแพ้เสียงในหัวกระโดดเหยียบเขามันจะเป็นอะไรไหมน่ะ
จะยังนะ ไหน
โอเคสบายใจแล้วครับ
ต้องไปเด็กๆกินข้าวกันหรือยังจ๊ะ
ฮัลโหล test test ค่ะ test หนึ่งสองสาม
อ๋อ
test ไมค์ค่ะ test ไมค์
คุณจินเจอร์เอาด้วยสินะครับเข้าใจละ
อืม ไม่กำลังดีเลย
น่าสงสารเขานะคะ
เขายังไม่ตื่นด้วยซ้ำนะครับไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง
โดนสังคมรังเกียจ โดนสังคมรังเกียจนะคะอาจารย์
เขาเรื่องสังคมรังแกเหรอ
ร่วมด้วยไหมครับ
แหมน่าร่วมกันด้วยจังเลยอ่ะอืมเดี๋ยวจานลงไปด้วยนะ หมอ การแค้นมันฮะ
ใจเย็นๆนะฉันว่า
เออ <coughs>
ทำดีมากไปเลยนะเอาเขาไปไว้ที่อื่นก่อนอะ
หยุ่มไปเลยนะครับนั่นแหละครับ
ตายจริง นักเรียนจะจิกหัวกันแล้วเหรอจ๊ะ
ปกตินะครับก็เขาตัวใหญ่อะ
ก็กลายเป็นเรื่องปกดูจะเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะคะอาจารย์
ก็ก็เขาตัวใหญ่นี่ครับ
พวก ชนชั้นสูงก็น่าจะทำกันอย่างนี้แล้วมั้งคะ โรงเรียนคุณหน้า
ผู้ชายคนนี้
โอ้อะไรอะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นวันนี้แหละ
จะว่าไปนะใครแล้วนั่นน่ะ
รอสักครู่นะคะ
อะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นวันนี้แหละจ้ะ
อืม
หืมอาจารย์โรแลนด์ขี่ม้าสีชมพู
เป็นอาจารย์ ไม่สนอาจารย์อะ
อาจารย์อาจารย์โรแลนด์ค่ะลงจากม้าก่อนค่ะ
อาจารย์เครียดเหรอครับ
วิตีมาอาจารย์ทำไม
ไม่ได้ตีนะ
ไม่ไม่เจวิตีมาอาจารย์ทำไม
ไม่ทำอะไรนะคะอาจารย์ตาฝาดหรือเปล่า
อาจารย์ช่วย ทำตัวให้สมเป็นอาจารย์หน่อยได้ไหมคะ
ใช่
อะไรนะอะไรนะ
อาจารย์เขาน่าจะเครียดนะครับปล่อยเขาเถอะ
คุณทำตัวไม่สมกับเป็นอาจารย์เลยนะคะ
อาจารย์นะคะพอ
ว่า